สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวแบงค์หนึ่งร้อยบาทให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงค์หนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้า อันนี้ด้านหลังเป็นพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ รัชกาลที่ห้า ที่ท่านประกาศเลิกทาสให้พี่น้องเฮามีอั่นอิสรภาพเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอ่านประวัติศาสตร์ก็สิรู้จักอยู่ดอก ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง แบงก์อันนี้ก็เริ่มหายากแล้วเดะ อันนี้ป้าเดือนก็ได้มาจากเงินนั่น ทอนมาจากอั่นพี่น้องเฮาน่ะ นี่ป้าเดือนก็เก็บไว้ ของป้าเดือนก็ได้อยู่บ่กี่ใบดอกพี่น้อง เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งต่อไปก็หายากแล้ว อันนี้ใหม่ๆอยู่เดะ เพิ่นเอามาจากธนาคาร บัดทีนี้ป้าเดือนไปซื้อของร้านค้า เพิ่นก็เลยทอนมาให้ป้าเดือน ป้าเดือนเลยเก็บไว้ตั้งแต่พู้นจนฮอดมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เก็บไว้ แบงก์ใหม่ๆอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งมาจากธนาคาร พอดีกับป้าเดือนไปซื้อของ โชคดีจั่งค่อยได้ พอดีมีส่ำนี้หนึ่งเพิ่นว่า คันมีหลายกว่านี้ป้าเดือนก็สิขอแลกไว้จักหน่อยอยู่มื้อนั้น นี่เพิ่นทอนมาให้พี่น้อง เพิ่นทอนมาให้ได้ทั้งหมดห้าใบ มีแต่ใบใหม่ๆพี่น้อง อันนี้แต่โดนแล้วล่ะ เก็บไว้ เอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ อันนี้รัชกาลที่ห้า พระปิยมหาราช รอห้า ที่เขาเอิ้นรอห้านะพี่น้อง เพิ่นประกาศเลิกทาส ประกาศเลิกทาส ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอั่นอ่านประวัติศาสตร์ก็สิรู้จักอยู่ดอก ป้าเดือนก็เลยเอามารีวิวให้เบิ่ง ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกทางจิตใจ นี่ป้าเดือนก็เก็บได้หลายอยู่ เก็บใส่อัลบั้มไว้พี่น้อง ได้มาก็เก็บไว้ คันได้มาอีกป้าเดือนก็เก็บไว้คือเก่าล่ะ อัน อันนี้ไคอยู่ยังใหม่อยู่ เพราะว่าเพิ่นนั่นเอามาจากธนาคารใหม่ๆ ป้าเดือนไปซื้อของพอดี จังหวะโชคดีโชควาสนา ได้มาเป็นเงินทอนพี่น้อง ก็เลยเอามาเก็บไว้ยังใหม่ๆอยู่ เพิ่นว่าเพิ่งเอามาจาก อั่น ธนาคารนะพะนะ เพิ่นว่า โอ้ย โชคดีโชคดีคัก เลยได้มาเก็บไว้พี่น้อง มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลก์ทุกแชร์ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสู่คนเทิงครอบครัวเด้อพี่น้อง ข้างนี้ก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ แบงก์อันนี้ก็ คันเป็นแบงก์ตัวอย่างจั่งค่อยราคาแพง คันบ่แม่นแบงก์ตัวอย่างก็ธรรมดา ก็ราคาบ่แพงดอกพี่น้อง ก็ตามราคาที่เห็นนี่ล่ะ แต่ว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกซื่อๆ ที่เขาเจ้าประกาศก็มีตั้งแต่แบงก์ซุมอั่นผิดปกติ ซุมแบงก์ตัวอย่าง ซุมอิหยังไปจั่งซั้นล่ะ แบงก์จั่งซี้ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้คุณค่าทางจิตใจไว้ให้ลูกหลานเราเบิ่งไปข้างหน้า อั่น เขาเจ้ามาถามป้าเดือนว่าซื้อขายบ่ ป้าเดือนบ่ซื้อบ่ขายเด้อพี่น้อง เพราะว่า อั่น อันซื้อป้าเดือนซื้ออยู่ ซื้อจากกรมธนารักษ์ เอาไปแลกจากกรมธนารักษ์ กับได้มาจากเงินทอนจั่งซี้ล่ะ คันบ่ซื้อว่านั่นเลยก็สิว่าตั๋วกัน แลกจากกรมธนารักษ์นั่นล่ะพี่น้อง บางอันก็ป้าเดือนก็ซื้ออยู่ แต่ว่า อั่น ซื้อเป็น เป็นบาง บางโตพี่น้อง ซื้อแบบ อั่น หมู่เขาเอามาให้จั่งซี้ บางทีหมู่พวกก็เอามาให้ บางที อั่น เขาเจ้าก็ อั่น ว่าเก็บไว้โดนแล้วเขาเจ้าบ่มี อันนั้นเขาเจ้าก็มา ป้าเดือนก็บ่ค่อยมีเงินดอก ป้าเดือนก็เอาเป็นบางอย่างพี่น้อง คันสิว่าบ่ซื้อเลยก็สิว่าตั๋วกัน ซื้ออยู่พี่น้อง ซื้ออยู่ แต่ว่าหั้นบ่รับซื้อทั่วไป ป้าเดือนบ่มีตังปานนั้น น้ำน้อยหอยไต่พี่น้อง ป้าเดือนก็เลยมา อั่น เอา เอามาเก็บไว้ท่ารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อซื่อดอก อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย กราบงามงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องสิได้มีอันนั้นเฮ็ดคลิปต่อไปมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้านี่เด้อป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่องพี่น้อง ผู้ขาเฮ็ดอยู่สามช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจ ว่าป้าเดือนสิเอาแบงก์หยังมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you you so much for watching. เอาให้พี่น้องเราเบิ่งงามๆเนาะพี่น้อง แบงก์อันนี้สีบ่ค่อยเข้มปานใดเดะพี่น้อง แบงก์อันนี้สีบ่ค่อยเข้มปานใด อันนี้อักษรตัวเลขพี่น้อง เลขอัน หนึ่งหนึ่งห้าสี่หกหกเก้าสามพี่น้อง อันนี้แปด ตัวเลขพี่น้อง ให้พี่น้องเราเบิ่งตัวเลข สี่สี่ อันนี้มีสี่สี่สองศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง อันนี้เก้าสองห้าเก้าสามหนึ่งแปด เก้าแปด เก้าแปดหนึ่งแปดพี่น้อง ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ